คุณผู้ชายเช็คด่วนเลยนะคะว่าเสี่ยงเป็นมะเร็งลูกอัณฑะหรือเปล่า หก อาการนี้นะคะ รีบเช็คกันเลยค่ะ มมีอะไรบ้าง Bim จะมาบอกวันนี้ค่ะ หนึ่ง คนที่มีลูกอัณฑะข้างเดียวค่ะ จะเสี่ยงสูงกว่าคนที่มีปกตินั่นเองนะคะ สอง การอักเสบของลูกอัณฑะที่เกิดจากไวรัสค่ะ สาม คนที่มีภูมิต้านทานโรคต่ำ อย่างเช่นคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ รวมไปถึงโรคที่เป็นเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันต่ำนั่นเองค่ะ สี่ คนที่อยู่ในครรภ์มารดาขณะใช้ฮอร์โมนเพศค่ะ ห้า ความสัมพันธ์ของพันธุกรรมที่ไม่ถ่ายทอดค่ะ หก ผู้ที่เคยป่วยเป็นมะเร็งลูกอัณฑะไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ ก็มีโอกาสเสี่ยงทำให้เป็นมะเร็งลูกอัณฑะอีกข้างหนึ่งได้ค่ะ หุยเห็นไหมคะว่าปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ เรามีอยู่หรือเปล่า